เอากันเลยครับก็สวัสดีทุกท่านกันอีกเช่นเคยนะครับผมนะครับวันนี้พบกับ Eak Non Len กันอีกแล้วนะครับนะครับวันนี้พบกับน้องเอเลนนะครับผมนะ ยืนจังก้าอย่างนี้ผมการสุ่มกาชาคงไม่ต้องบอก นะครับนี่คือเกม7บาปจริงๆนะครับผมนะ วันนี้ก็มาสุ่มกับเอเลนนั่นเองครับผม นะแปลว่า
壁の巨人は
พีซีเดอร์ต้องมาครับผม
この島の外にある全ての地表を踏み鳴らす。
นะ ครับ เอเลนครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งฮะกับ
壁の巨人はモテたことくらい
รีวายนั่นเองครับผม
ある。
นะครับตอนเนี้ย นะก็การันตีเนี่ย600นะครับผม รับรู้อัตราผมอัตราก็คือประมาณนี้ครับผมนะแล้วก็มีตัวเก่าด้วยนะฮะมีเก่าๆด้วยนะครับผมก็อยู่กับไอ้ collab เดี๋ยวผมว่าตัวเก่าก็น่าจะมาแหละนะ โอเคผมนะก็ เราจะมาสุ่มกันนะตอนนี้ผมมี50ตัวฟรีครับผมนะซึ่งเตรียมมา โอ้โห150เพชรฟรีๆเลยนะก็คือ อดทนมา กี่วัน12วันน่ะ เพื่อจะเก็บตั๋วฟรีเนี่ยในการสุ่มนั่นเองจะได้เป็นตัวใครก็จะได้ไม่ต้องแบบเสียเพชรเยอะนะครับผมโอเคผม600เพชรกับการการันตี1ตัวผมแต่ถ้าได้ตัวรีวายหรือเอเลนก่อนเนี่ยก็คือ600เพชรพอดีจบนะครับผมตอนนี้มีประมาณ 3,283 เพชรนั่นเองครับผมนะก็ถือว่าน่าจะการันตีแน่นอนนะผมจะมาดูว่ากลือเรือหรือไม่นะครับหลังจากที่แบบ ดิเกตเนี่ยแบบโอ้โหโคตรโคตรดวงดีอะนะ ปีนี้เป็นปีของเราจริงนะครับผมนะ โอเคผมมาสุ่มกันนะผมว่า ตัวแรกจะได้อะไรนั่นเองนะครับผม นะคนนี้ก็ ไม่ซีเรียสผมก็คือได้สักตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยนะครับก็ น่าจะการันตี600เพชรแล้วล่ะ อักษรสีแดงแล้วไงต่อไม่มีอะไรเลย ต้านได้ไหมต้านได้ไหมต้านไม่ได้ก็ bye bye สิจ้า โอเคนะครับก็ไปแล้ว10ตัวฟรี1ตัวแล้วผมก็เตรียมมา30เพชรนั่นเองนะครับ อ่ะ มาต่อกันเถอะสีเหลืองไม่มีหมูแล้วข้างบนมืดสนิทแล้วก็ยอดเวยังไงแล้ว ตบมาสิ ครับ จัดมาดิ จัดมา รีไวายได้เอเลนก็ได้ แล้วก็ตีไปเลยต้องมีเปลี่ยนสีแน่นอนนะผม แล้วก็ จ้องมาแล้วไงต้องแบบ ฟู เฮลตะ ต้องมาแหละสองตัวได้ปะตัวเดียวเหรอ ตัวที่สี่เหรอ โอเคนะผมไม่รู้จะมีการเปลี่ยนนะ ไม่รู้มันมีเปลี่ยนสีหรือเปล่า โอเค แล้วต่อมาจะต้องเป็น
敵を駆逐するまで
yes
俺は進み続ける。
โอเคครับผมก็ โคตรโชคดี นะแต่ไม่รู้ว่าต่อไปเนี่ยมันมีตัวแบบ ตัวทองแบบว่าทองแล้วมันกลับเป็นสีรุ้งเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ ยังไม่ยัง จะเอาไม่เปลี่ยนโอเค นะเป็นเจริโก้ผมคิดว่าแบบมันจะมีเป็นตัวทองได้ไหมมีไหมไม่เปลี่ยนนะฮะ ยีทันเดอร์ผมเจ้าประจำ แล้วก็ skip ไปเลยได้เอเลนมาแล้วครับผม นะครับ นะบอกเลยว่าจีหอยแน่นอน <laughs> นะครับ อ่ะอีก30ตัวฟรีผมแต่ผมว่าผมแบบผมโล่งแล้วละตอนนี้ คือ600เพชรอะไม่เกินใน600เพชรแน่นอนนะครับ แต่ถ้าตัวฟรีก็ดีนะแบบไม่ต้องเสียเพชรสักเพชรเดียวอะ แล้วก็ล้มไปหนึ่งหลอกครับผมล้มไปหนึ่งดอก เอาละได้เวลาอีกสองตูมใช่ปะสองตูมครับผู้ชมครับสองตูม สองตูมไม่มีอะไรเลยเหรอ กิ่งไม้ศักดิ์สิทธิ์ ก็ตีมาดีครับแล้วก็ล้มไปสิ เอาละ10ตัวฟรีสุดท้ายครับผม มาดูกันว่า เราจะรอดไม่รอด มีหมูสีเหลืองข้างบนเป็นยังไงจ๊ะเอตัวเองกิ่งไม้ศักดิ์สิทธิ์จริงๆตบมาแล้วไง ต่อครับผมโอเคไม่รอด มาหมดแล้วครับผม10ตัวฟรี นะก็50ตัวฟรีได้เอเลน1ตัวถือว่าคุ้มนะ คุ้มมาก คุ้มถึงมากที่สุดนะอ่ะต่อมาเป็นตัวรีไวซ์ผม
モテたことくらい。
ที่ยังไม่ได้ผม
はい。
นะครับเท่าที่ดูก็น่าจะไม่เกิน450เพชร ที่จะต้องเสียไปนะฮะ ก็ถือว่าคุ้มอยู่ดี นะถึงแม้การันตีถือว่าผมถือว่าคุ้มอยู่ดีนะ450เพชรกับ2ตัวเนี่ย ถือว่าโคตรคุ้มอ่ะ มาเฮ้ยใช้อย่างนี้มันหมายความว่ายังไงก่อนเหลืองหมูเลสตาเอกระพริบตาซะด้วยเนอะ ตบมาสิครับ ไม่ ยิงมา
今度こそケリをつける。
กิ่งไม้ศักดิ์สิทธิ์มันโอ้โหอย่าเลยครับอย่าไปดูเลย ไม่น่าจะได้สีฟ้างี้ไม่น่าจะได้ เอาชี้หายไปแล้วช่วงนั้นชี้หายแล้ว ชี้หายแล้วสัตว์เพชรกำลังจะล้อหลอยลงไปแล้วช่วงมา มันล้อหลอยลงไปแล้ว เนี่ยใช้ตั๋วฟรีก่อนแล้วแบบต้องมาแบบดูนี่นั่นโน่นอ่ะ ตัวกรวบแล้วก็ล้มไปอีกรอบนึง ดัดอย่าล้มให้มากนะดัดอย่าล้มให้มากอย่าล้มให้มากดัดขอร้อง สัก300เพชรก็โอเคนะ ตอนตีมก็ดีอยู่นะ อย่าให้เกินนั้นเลยนะ เอ้ยพริบตาว่ะพริบตาว่ะดาบดีด้วย ดาบดีด้วยว่ะมาแล้ว สลัดจัดๆเลยครับผม ต้าหน่อยก็ได้นะดัด มึงต้าหน่อยก็ดีนะ สายเพชรก็ละล้นลอยเรื่อยๆนะผู้ชมครับขี้หายนะครับผม มา เหลืองท้องฟ้าไม่ผลิตแปรปรวนทันใด ดาบหักปักเข่าเพื่อนยังไงล่ะ ตันได้ตันได้ มาเลยโคโนโคโซ โคโนโคโซ
今度こそケリをつける。
จัดโอ้โหจบเลย จบเลยครับ จบเลย อ่ะ30 ตัวครับผมก่อนที่จะการันตีครึ่งหนึ่ง เราไหมวันตาจะมาละเหลืองมาแล้วไงต่ออู้หู มาคลิปตาเก่งมาแล้วก็ชาร์จล่างสองไปเลยสิ ครับ อ่ะมา เราจะมาดูกันว่าจะได้ตัวอะไร3 2 1ฟาด ต่อใช่ปะได้จะต่อกูจะต่อ กูจะต่อผู้ชมครับกูจะต่อ มาแล้วรีวายแม่บ้านประจำกองทัพ แม่บ้านต้องมาแล้วแม่บ้านต้องมาแล้ว ดามาแล้วไงต่อ ตบสักทีหนึ่งไปแล้วมึงดัดมึงไม่ต้องล้มนานมึงไม่ต้องล้มบ่อยขนาดนั้นนะดัดนะถึงเข้าใจว่าเพชรมันยังไงก็ได้อยู่แล้วอะแต่มึงไม่ต้องล้มบ่อยขนาดนั้นก็ได้ วันหนึ่งได้แค่ประมาณ 3-4 เพชรเองนะ เอาให้มันชื่นใจหน่อย เอาให้ชื่นใจหน่อยหมูเหลืองและดาบหักล่างสองไงล่ะ โอ้โหมึงดัดมึงขยันมึงขยันล่นยังเลยนะ มา มึงขยันล้มจังเลยดัด หมูแดงหมูแดง หมูแดงอร่อยเลยหมูแดงอร่อยเลย หมูแดงล้มไม่เป็นท่าหมูแดงไอหมูแดง หมูแดง หมูแดงอ่ะ หมูแดง แล้วยังไงต่อสีเหลือง ไม่น่าจะมา ไม่น่าจะ ต้องคิดดูก่อนแล้วมาใช่ป่าวะ สีทองสีลูกหน่อยก็ได้นะ แต่สีฟ้าเลย แต่สีฟ้าเลยผู้ชมครับ อย่าสี ต้องกันเล่น เอ้ยต้อง ตัวหนึ่งตัว ตัวอะไร เฮ้ยตัวแรกเลยเหรอ มันต้องมาแล้วป่ะมันต้องมาแล้วป่ะมันต้องมาแล้ว
敵を駆逐するまで俺は進み続ける。
ผมมี2เลน double เลน อ่ะมาต่อ จะต่อ จะการันตีใช่ไหมได้ จะการันตีใช่ไหมเพื่อนได้เลยหมูเหลืองหมูเหลืองหมูเหลืองก็ต้องมาแล้วจ้า ตบไปแล้วก็ต้านไปได้ แล้วยังไงต่อ แล้วยังไงต่อเรา
今度こそケリをつける。
สีโอ้โหสีฟ้าเวลาหิวหิวแน่ๆ ไม่เคยมีอะไรมาเลยอะไรกันได้กันเนี่ย จะ600นะเพื่อนเนอะ ว่าไงต่อ ไม่มีหมูเอ้าดาวตกก็มา เอามาแล้วต่อยมาแล้ว การไม่ได้ มา
今度こそケリをつける。
มาโอ้โหสีเหลืองสีเหลือง ได้อยู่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  มันต้องมีเปลี่ยนมันต้องมีสีแล้วแหละมันต้องเป็นสีละมันต้องไปเปลี่ยนสีแล้วยังไงเลยโอ้โหตัวสุดท้ายเลย มามาดูครับ1 2มา3ต่อเลยต่อแล้วคุณผู้ชมครับต่อเลย4 5 6 7 8อย่าบอกว่าเอเลนอะ9ไม่วะยังไม่มาใช่ไหมหรือมาแล้ว ไอตัวหนึ่ง โอเค อย่าบอกนะว่าพีเสดิร์ดอย่าบอกนะว่าพีเสดิร์ด
これくらい朝飯前だ。跡形もなく溶かしてやる。
ตัวนี้ผมว่ายังไม่น่าจะได้นะตัวนี้ผมยังว่าน่าจะได้นะได้ยังไม่ได้โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้ตัวใหม่แล้วเยี่ยมเลยโอเคเพิ่ม GP ด้วย เอาละผู้ชมครับ ไม่ถึง 3,000 เพชรแล้วผู้ชมครับ 3,000 เพชรกำลังจะไปแล้ว <laughs> มา หมูเหลืองกระพริบตาแล้วก็ไม้ศักดิ์สิทธิ์ กิ่งปักษาตบไปก็กิ่งหล่นไปสิครับเพื่อนนะ อือหือ อือหือ อือหือใกล้จะถึงความชิบหายแล้วผู้ชมครับใกล้ความชิบหายแล้ว ใกล้ความชิบหายแล้ว เหลืองๆโอ้ยมีพริบตาดาบดีสุดด้วยนะเรานะ ไม่ล้มครับไม่ล้มไม่ล้มเลยเนะ ไม่ล้มไม่ล้ม ไม่ล้มแล้วก็สีเหลืองเหลือง เป็นลุงได้หรือเปล่าว่าเราอะเป็นลุงได้เปล่าไม่ลุงอะทองว่ะ สองตัวเองเหรอ อ่ะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไม่เปลี่ยนอ่ะไปเกียร์มอ โอเคอ่ะทอง เปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหมไม่เปลี่ยนเอา skip ไปสิครับ โอเค กีล่าผม มา อีกสองตูมก่อนจะการันตี มาอีกตัวก็ได้นะ มาอีกตัวก็ได้นะเพี้ยน หมูเหลือง สุกกรอบๆเลยครับผม มา สุกกรอบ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 เด้งๆเลยครับผมเด้งเลยครับหมูเด้งเลย เอาละ สุดท้ายก่อนที่จะการันตี อี มา หมูเหลืองหมูกรอบหมูกรอบก็มา ทอดกรอบหมูกรอบโอ้กรอบแล้วไม่เด้งด้วยเอาละ ได้เลยนะเพื่อนนะ เอาสักตัวก็ได้นะเพื่อนนะ มาอีกสัก ตัวก็ได้นะเพื่อนแล้วก็ เล็บไปสีเหลืองเวลาหิว แล้วก็ ไม่ได้ bye bye มา แล้วก็ เฮ้ย นะครับก็ตามได้ผม แน่นอน รีวายอยู่แล้ว ตกลงรีวายไหนวะ <laughs> คงนี้แหละ ใช่ป่ะ โอเค สรุปพอมานะฮะ ก็ เอเลนเนี่ย600เพชรเนี่ย นะครับผมไม่ใช่สิ450เพชรกับ50ดูฟรีเนี่ยนะครับได้เอเลน2ใช่ไหมเอเลน2แล้วก็ ลักซี่บ้าข้างหนึ่งนะครับผมแล้วก็ รีวายนะครับรีวาย เรียกว่าอะไรแบบ การันตีหนึ่งนะ ก็ถือว่า ได้ไหมมันก็ได้อยู่แหละ นะครับผม นะ มาโชว์กันหน่อย3ตัวใช่ป่ะเพื่อน1อ่ะ2อ่ะ3นะฮะ โอเคผมก็เดี๋ยวดูล็อกซี่ก่อนละกัน ตี นี่ครับประมาณนี้
もっと熱く。
ชุดเหมือนนั่นเลย เรียวหน้าใจคิวไฟเตอร์เลย ผม โอเคผมก็ตัดผีก่อนละกันนะผมเดี๋ยวใน part หน้าผมเราจะมาดูรายละเอียดนะครับผมของ พี่เสดิร์ดกันนะผมว่าเป็นยังไงบ้าง หน้าพี่แกแบบ กูจะกินมึงให้ได้เลยนะผม โอเคผมเดี๋ยว part หน้าเราจะมาเรียกว่าล้วงลึก ล้วงลับตับแตกกับเอเลนแล้วก็รีวายกันครับผมนะสำหรับ part นี้ก็เดี๋ยวขอ จบในการ stream ก่อนครับผมนะเดี๋ยว part หน้าต่อกันกับรายละเอียดของ2ตัวนะครับผมสำหรับ part นี้ก็ เฮ้ย ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ไพ่